สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
United for All ครับ EP ที่ 10 นะครับ แล้วก็เป็น EP ส่งท้ายของรายการ
ครับผม
นะครับ แต่ว่าคุณต่อนนองจะยังไม่ไปไหนนะครับ
ยังอยู่อีกเหรอครับ
ผมยังล็อกตัวนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าถ้ามีโปรเจกต์หรือว่ามีกิจกรรมนะครับในอนาคตที่น่าสนใจ
ในอนาคต
คุณต่อก็จะกลับมาอยู่กับเรานะครับ
ครับผม
แต่ว่า EP นี้ EP ส่งท้ายคุณจะเห็นว่า เต็มไปหมดเลย
ครับผม
นะครับ มีอะไรบ้างคุณต่อ
นี่ก็มีทั้งเสื้อแข่งขันนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะทั้ง home นี่ away ที่พี่นัทใส่อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัว third รวมไปถึงมีทั้งเสื้อยืดหมวกนะครับแล้วก็เสื้อเขาเรียกว่า
ครับผม
original อะไรต่างๆซึ่งก็ไม่ได้มีแค่นี้นะมีทั้งเสื้อ training เสื้อ
ครับผม
pre-match อะไรต่างๆครบจบในที่อารีฟุตบอล
ซึ่ง เรามีกิจกรรม
วันนี้
พิเศษมาให้กับแฟนช่องแฟนเพจด้วยแต่ดูคลิปให้จบก่อน
ครับผม ครับผม ช่วงท้าย
ช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาฝากกัน
ครับผม
จะเริ่มจากยังไงดี เพราะว่าว่าตรงดูจากฟอร์ม2เกมแรกเนี่ยเพราะสัปดาห์ก่อนเราคุยกันแล้ว
ครับ ครับผม
ในเกมเจอกับวูฟชนะไป 1-0 แต่รูปเกมไม่ดี
ครับ
นะครับพอมาสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เจอกับทางด้านฮอสเปอร์
ครับผม
ไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็แพ้ด้วย
<laughs> ครับ
นะฮะในมุมคุณต่อนะฮะที่คุณต่อแบบเป็นสายเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับผม
ในความรู้สึกของคุณเนี่ยให้คุณแบบวิเคราะห์แบบ เข้าใจง่ายๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนั้น
ผมว่าตอนเริ่มเกมเนี่ยผมคิดว่า เกมเนี้ยไม่น่าพลาด3คะแนน เหมือนเราจะเหลื่อมดีกว่านิดๆแต่พอ เล่นไปเล่นมาจบสกอร์ไม่ได้ อะไรต่างๆความกดดันถาโถมโมเมนตัมพลิกกลับมาเสียลูกแบบฉลับไปแล้วโดนซ้ำใช่ไหม พอเสียลูกแรกเสร็จปุ๊บมันเหมือนเสียกระบวนท่าไปเลยอะแล้วก็กลายมาเป็นทำเข้าตัวเองของมาร์ติเนสไปอีก ก็ ถามผมสกอร์ก็เรื่องนึงแต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่ารูปเกมหรือว่าการเล่นร่วมกันในทีมมันยังดูไม่ smooth เท่าไหร่นะยังดูติดขัดอะไรไปหมด
ครับ นะฮะซึ่งผมว่ามันก็มีหลากหลายสิ่งที่ต้องมาคุยกันนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเยอะมาก นะฮะการ pressing ที่ผมว่ามันยังไม่เนี้ยพอ
ครับ
นะครับบางคน press บางคนไม่ press นะฮะหรือว่าแผงมิดฟิลด์ที่ มันไม่สมดุล คาเซมิโร่ถูกโหลดงาน
ครับ
มาหนักเกินไป นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ build up เกมหรือว่าการสร้างเกมมาตั้งแต่ประตูอย่างโอนาน่าปัญหาก็คือพอคู่ต่อสู้เนี่ยขึ้นมา mark ตัวจ่ายหมดโอนาน่าก็ไม่รู้จะจ่ายให้ใครเพราะว่าจะจ่ายให้ใครก็มีตัวประกบหมดเลยสุดท้ายโอนาน่าก็ต้องสาดยาวขึ้นไป
ครับ
นะครับแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องพยายามแก้ ในเกมนั้นหลักๆเลยครับ ก็คือการจบสกอร์
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้ามาไล่เรียงเป็นประเด็นกันนะครับแต่ว่าผมขอมาเริ่มต้นที่ประเด็นนี้ก่อนก็แล้วกันผมเตรียมมา5ปัจจัยครับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีขึ้นแล้วก็ทำให้พวกเราแฟนบอลเนี่ยเชียร์กันอย่างมีความสุขมากขึ้น
ครับผม
ในซีซั่นนี้ ตลาดซื้อขายเนี่ยนะครับเหลืออีกประมาณจากวันที่ Publish เทปนี้เนี่ยนะครับหรือว่าเผยแพร่เทปนี้เนี่ยประมาณ1สัปดาห์
อืมครับ
นะครับซึ่งตอนที่เทปนี้เนี่ยเผยแพร่ไปเนี่ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแมนยูไนเต็ดจะได้นักเตะมาเพิ่มหรือยังแต่เราอัดรายการกันในวันพุธที่ 23 นะครับสิงหาคม
อืม ครับ
ณเวลานี้ยังมีตัวผู้เล่นมาแค่3คน
ครับ
ก็คือ เมสันเมาส์
อืม
นะครับอันเดรโอนาน่าแล้วก็ราสมุสฮอยลุน
ครับผม
จริงๆแล้ว ก็อาจจะต้องมีนักเตะเข้ามาเพิ่มครับโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์
อืม
เพราะว่า พลังงานในแผงมิดฟิลด์ยังมีไม่มากพอแล้วทีมเพิ่งจะเสียเฟร็ดไป
อืม ครับ
ก็คือขายไปให้กับเฟเนบาเช่นะครับแล้วก็มีปัญหาเพิ่มเติมมาอีกเพราะว่าเมสันเมาส์บาดเจ็บข่าวออกเมื่อคืน
อืม
พักไปประมาณ 1เดือน
อืมครับ
นะฮะ
อ๋อ
ดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูที่ เล่นดีกับเรอัลมาดริดช่วง pre-season ก็เจ็บไปอีก
อืม
กลับมาได้คาดว่าก็น่าจะเป็นปลายกันยาอย่างเร็วสุดนะครับอันนี้คือเร็วมากแล้วโดย ตามที่คาดการไว้ทั่วไปก็น่าจะเป็นเดือนตุลาคม
อืม
นะครับ ก็ต้องหามิดฟิลด์มาเพิ่มแต่ปัญหาก็คือว่าณเวลานี้ไม่มีเรื่องกฎ financial fair play เรื่องกฎการเงิน
ครับ
นะครับจะซื้อดักเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมี เงินในส่วนของการขายออกด้วย
อืม
แล้วประเด็นก็คือ มันขายออกยังได้ไม่มากเท่าที่ควร
อืมครับ
นะครับ ดีลที่จะต้องเร่งในตอนนี้ก็เลยกลายเป็นดีลขาออกนะครับสถานการณ์ในวันพุธที่ 23 สิงหาคมนะฮะ ดีนเฮนเดอร์สันนะครับ แมนยูไนเต็ดกำลังมีการเจรจากับคริสตัลพาเลส
อืม
นะครับดอนนี่ฟานเดอเบก อันนี้คือค่อนข้างชัดว่าสโมสรเนี่ย อาจจะต้องการปล่อยตัว
อืม
เพราะว่าเกมเจอสเปอร์ก็ไม่มีชื่อ
อืมครับ
นะครับแต่ก็ต้องรอว่าจะมีทีมไหนเข้ามาสนใจหรือเปล่าสกอตแม็กทูเมเน่ครับก็ตั้งค่าตัวไว้ประมาณ 40-45 ล้านปอนด์
ครับ
ก่อนหน้านี้มี เวสต์แฮมเข้ามาสนใจแต่เวสต์แฮมพร้อมจ่ายแค่30
อืม
ล้านปอนด์พอแมนยูไนเต็ดปฏิเสธเวสต์แฮมก็ถอยออกไปแล้วก็ล่าสุดก็ไปเสริมเจมส์วอร์ดพราวส์
อืม
มาเรียบร้อยแล้ว นะเขาก็เปลี่ยนแผนกันไปแต่ว่าอ่ะในช่วงท้ายตลาดนะครับถ้าสมมติว่ายังมีทีมไหนที่สนใจฟานเดอเบกกับแม็กทูมิเน่เนี่ย หรือคนใดคนหนึ่งนะครับในการที่จะขายออกไปได้เนี่ยอย่างน้อยทีมก็จะมีตัวเลขรายรับเพิ่มเข้ามานะครับ แฮร์รี่แม็กควาย ในทางทฤษฎีแล้วกันนะ
ครับ
ในเมื่อตลาดมันยังไม่ปิดเนี่ยนะครับถ้ามีทีมไหนที่สนใจ
อืม
อดีตกัปตันเนี่ยนะฮะแฮร์รี่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
มันก็ยังมีโอกาสที่จะปิดดีลกันได้เพียงแต่ว่าทีมนั้นก็อาจจะต้อง จ่ายค่าเหนื่อยสูงนิดนึงเพราะว่าสาเหตุที่เวสต์แฮมจริงๆตกลงค่าตัวกับแมนยูไนเต็ดได้แล้วแต่มันจบดีลกันไม่ได้เพราะว่ามันมีส่วนต่างของค่าเหนื่อยอยู่
อืมอืม อืมครับ
นะครับเวสต์แฮมจ่ายได้แค่100,000นะครับล้านปอนด์ขออภัยแสนปอนด์นะแสนล้านปอนด์บ้าอะไรแสนปอนด์นะฮะแล้วก็แมนยูไนเต็ดเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยให้แม็กควายอยู่เดิมเนี่ย 190,000 ปอนด์มันมีส่วนต่างอยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม ครับผม
นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็เคลียร์ตรงนี้กันไม่ได้
อืม
นะฮะดีลแม็กควายก็เลยไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าท้ายตลาดมีทีมไหนที่เฮ้ยฉันจะเอาแม็กควายแล้วฉันพร้อมจ่ายค่าเหนื่อย ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
อืมครับ
นะครับสำหรับดีลของแม็กควายนี่คือ นักเตะที่มีโอกาสที่จะปล่อยออกไปได้จากการขาย
ครับ
ส่วนนักเตะที่อาจจะ ไม่ได้ค่าตัวนะครับอย่างเช่นในเคสของแบรนดอนวิลเลียมส์เนี่ย ตอนนี้กำลังเจรจานะครับกับ Ipswich Town ที่จะปล่อยยืมตัวอยู่ Ipswich Town เนี่ยจากจุดที่อัดเทปนี่คือจ่าฝูงของ
ครับ
The Championship อังกฤษตอนนี้
อืมครับ
ชนะมา 3 เกมรวด
อืม
แล้วโค้ชของเขาคือคิรันแมคเคนนาเนี่ยเคยทำงานกับโอเลกุน่าโซชา
อ๋อครับ
ก็แบบเคยเป็นอดีตโค้ชของแมนยูไนเต็ดนะครับก็มี connection กันอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นดีลของการยืมตัวบวก
อ่าอ่าอ่า ครับ
option ซื้อขาด
อืม
นะครับ เอริกบายี่เนี่ยจริงๆสัญญาเหลือปีนึงแต่เหมือนสโมสรจะคุยกันแล้วว่าโอเคปล่อยฟรีก็ได้ <laughs> ก็คือเหมือนยกเลิกสัญญากันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันปล่อยขายออกไม่ได้จริงๆอ่ะเนี่ยคุณดูดิปัญหาเกิดขึ้น
อืม
ดอนนี่แม็กโทแม็กควายอะไรอย่างเงี้ยคือเราปล่อยนักเตะแล้วมันได้เงินอ่ะยากมากนี่คือปัญหาสำคัญที่ทำให้ทำไมมันยังไม่สามารถดึงนักเตะใหม่เข้ามาได้หรือแม้แต่อองโตนี่มาซิยาว
อืม
ก็เจ็บบ่อยเหลือเกินใช่ไหมฮะ
ตอนซื้อมานี่ทุ่มทุนเหลือเกิน
ทุ่มทุนเหลือเกินเป็น wonderkid
<laughs> ตอนปล่อยเนี่ย <laughs> ลำบากลำบน
สุดท้ายอยู่มา 8 ปีนะครับแล้วก็คือตอนนี้สโมสรเอาจริงก็คือคงอยากเปลี่ยนกองหน้าแหละหมายถึงว่าอยากเปลี่ยนกองหน้าจากมาเซียไปเป็นอีกคนหนึ่งเพื่อเล่นสลับกับลาซุสฮอยลุนนะแต่ปัญหาคือในเมื่อมาเซียรับค่าเหนื่อยอยู่
ครับ
250,000 ปอนด์เนี่ย
อืม
มันก็ยากอีกอะนะครับนี่คือปัญหาในส่วนของการขายนักเตะออกแต่ผมยังเชื่อว่า
อืม
ท้ายตลาดเนี่ยเอาที่ผมคาดหวังได้นะดีเฮนเดอร์สันเพราะว่าเขาต้องการย้ายเขาต้องการยืมเป็นมือหนึ่งให้กับสักทีมหนึ่งเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษไปยูโรปีหน้า
ครับ อ่า อ่า อืม
นะครับกับดอนนี่ฟานเดอร์เบก หรือสกอตแม็กทูมิเน่ผมว่าถ้าสโมสรพยายามจริงก็อาจจะมีใครสักคนที่ยังปล่อยออกไปได้
อืม
นะฮะ ฉะนั้น ถ้าปล่อยนักเตะออกได้มันก็จะนำไปสู่กองกลางตัวใหม่ซึ่งเกมเจอสเปอร์เราก็จะเห็นว่าพลังงานเราสู้เขาไม่ได้ต่อ
ครับ
กลางคู่เขาเนี่ยเป็นปาปซา
ปาบซา
ที่ยิงประตู
ยิงประตูแรก
1-0 แล้วก็กลางตัวรับอีกคนเชิงรับอีกคนอีฟบิซูมา
อ่าโอ้โหเล่นดีมาก
ไปฟัง บทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศนะ
ครับ
เขาบอกเลยว่า energy ของบิซูมากับซาเนี่ยเอาชนะกลางแมนยูได้แทบจะทั้งหมดเลย
อืม
นะครับฉะนั้นแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องหามิดฟิลด์ตัวพลังงานตัวคุมจังหวะตัวที่พยายามจะวิ่งคุมพื้นที่เข้ามาเพิ่มซึ่งแฟนแมนยูไนเต็ดกำลังรอคอยโซเฟียนอัมราบัต
ครับผม
นะครับกองกลางที่เล่นกับโมร็อกโกในฟุตบอลโลกโดดเด่นมาก
อ่าครับ
นะครับของฟิออเรนติน่าเข้ามาแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นกองกลางของบาเยิร์นมิวนิก ที่ โอกาสในการลงสนามกับบาเยิร์นฤดูกาลที่แล้วไม่เยอะนะครับก็คือไรอันคราเฟนเบิร์ก
อืม
จริงๆเนี่ยเป็น wonderkid ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เขานะแต่ว่าพอไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยราคาก็เลย
อืม
drop ลงไปราคาประมาณก็คือประมาณ20ล้านปอนด์
ครับ
แต่ว่าบาเยิร์นก็รู้สึกว่า ความตั้งใจของเขานะคือยังไม่อยากปล่อย
อืม
เพราะว่าคราเฟนเบิร์กเนี่ยก็เป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีโอกาสจะเก่งไง
อืม
แต่คือทีนี้โอกาสในการลงสนามมันก็ มีไม่เยอะ
ครับ
นะครับ คือใช้คำว่ายังไงดีอะ ไม่มีที่ให้ลงแต่ก็
อ่าก็ใช้ได้
ไม่อยากปล่อย
อืม
<laughs> ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงเพราะว่าจริงๆแมนยูไนเต็ดก็สนใจแล้วก็อีกทีมที่สนใจก็คือลิเวอร์พูล
อืม
ก็มีการเปิดศึกแดงเดือดย่อมๆอยู่ในตลาดซื้อขาย
เออซึ่งผมถามไม่ได้นิดหนึ่งอย่างตอนนี้กองกลางเรามีคาเซมิโร่
ใช่
กับเมสันเมาท์แล้วก็มีบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นตัวรุก
แต่เมาส์อะพักไป1 เดือนแล้ว
อืม
จากสถานการณ์ล่าสุด
ก็คือถ้าได้มาแล้วยังไงคือหมายถึงว่าพอเมาท์หายเจ็บ ใครใครจะต้องเป็นตัวหลักของเรา
ไม่คือในเคสที่สมมติดอนนี่ฟันเดเบกย้ายผมสมมตินะ
อืม
เราก็จะ ถอดชื่อดอนนี่ออกไง
อืม
แล้วก็เอาอัมราบัตหรือว่าคราเฟนเบิร์กเข้ามาแทน
ก็คืออามาบัตต้อง มาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับเมาส์
อันเนี้ยมันอยู่ที่ว่า แมนยูไนเต็ดจะเปลี่ยนแผนการเล่นหรือเปล่าเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดใช้ 4-3-3 อันนี้คือก่อนเกมเจอฟอเรสต์สุดสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ อืม
4-3-3 ก็คือคาเซมิโร่ยืนกลางตัวต่ำคนเดียว
ครับ
แล้วก็เมาส์กับบรูโน่เนี่ยไปเล่นข้างบน
อืม
2 คน แต่ทีเนี้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ ผมว่าเทนฮากพยายามที่จะตั้งใจครับให้นักเตะแมนยูไนเต็ด press จากข้างบนมาให้ได้แต่ปัญหาต่อคือมัน
อืม
press ไม่อยู่
อืม
ข้างบน press ไม่ได้ทีเนี้ยงานมันก็มาโหลดที่คาเซมิโร่คนเดียวยืนคนเดียวกับวัย
อืม
<laughs> อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะความฟิตก็ยังไม่เต็มร้อยก็เลยหยุดไม่อยู่ลิซานโดรมาร์ติเนสถ้าสมมติโดนใบเหลืองมาหรือว่าเข้ามา
ครับ
stop ไม่ทันก็จบ
อืม
งานยาวเลยทีนี้นะครับเบรกเกมรุกเขาไม่ได้เขาก็โดนเขาก็โต้กลับมาโล่งโจ้งเลยอ่ะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นฉะนั้นก็มี
อืม
นักวิเคราะห์หรือว่าแฟนบอลเนี่ยเขาก็เสนอแนวทางว่างั้นแบบนี้ ปรับไปเล่น 4-2-3-1 เหมือนเดิมไหมก็คือเติมกองกลางตัวต่ำเนี่ยลงมาช่วยคาเซมิโร่อีกคนหนึ่ง
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเทนฮากจะปรับหรือเปล่าแต่ในสถานการณ์ที่เมาส์เจ็บไปแล้วเนี่ยเทนฮากอาจจะไม่มีทางเลือกก็ต้องพยายามปรับมาใช้ 4-2-3-1 เพราะว่า 4-3-3 แบบโหลดขึ้นไปข้างบนแล้วก็มีกลางตัวต่ำตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับยูไนเต็ดในตอนนี้
อืม อืม
ครับทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ต่อถามไป ดีมากก็คือถ้าสมมติเมาส์กลับมาเนี่ย
ครับ
จะจัดเมาส์อย่างไรนี่คือโจทย์สำคัญที่ต้องมาคุยกันเพราะว่าเมาส์เนี่ยคือจริงๆตั้งแต่อยู่กับเชลซีแล้วนะครับเขายืนเป็นกลางตัวรุกได้ เขายืนเป็นมิดฟิลด์ คือใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเหมือนเขาเป็น wide attacking midfielder อะแต่เขาไม่ใช่ปีกอะ
อืม
ต่อลองนึกภาพสมมติเวลาต่อเล่นเกมฟุตบอลนะแล้วเวลาจัดแผนอะ มันจะมีปีกที่ยืนชิดเส้นเลยใช่ป่ะ
ครับ
กับพวก AML AMR
อืมอยู่ด้านในในหน่อย
เล่นด้านในตรง half space ซึ่งเมาส์อ่ะ มัน อยู่ในสถานะที่แบบเล่น AML ก็ได้ AMR ก็ได้
อืม
นะครับอาจจะจับเมาส์ไปยืนเป็นตัวซ้ายหรือตัวขวาไหม หรือว่า ในระบบ 4-2-3-1 นะครับ หรือว่า จะ สลับเมาส์นั่งสำรองบ้าง
อืม
แล้วใช้คาเซมิโร่ดันไปข้างบนอัมราบัตมาคุมจังหวะข้างล่างในระบบ 4-3-3 อะไรเงี้ยคือมันวางหมากจัดแผนได้เยอะแต่สิ่งที่เทนฮากต้องพยายามแก้ให้ได้คือ ต้องพยายามปรับจูนเมสันเมาส์ครับเพราะว่าที่ซื้อเข้ามาเนี่ยก็55ล้านปอนด์
อืม ก็ไม่ใช่ราคาที่จะมารอ แบบ
ใช่ ซึ่งแฟนบอลก็วิจารณ์กันเยอะนะในกรณีนี้บอกว่าโอ้โหซื้อมาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยคือถ้าเราคาดหวังกับการแอสซิสต์การยิงประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่าแต่ละเกมเนี่ยเมาวิ่งเยอะนะวิ่งไล่บอลเยอะมากเลย
อืม อืม
แต่บางทีเนี่ยกับการที่คุณเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอะนะครับแฟนๆย่อมคาดหวังให้คุณผลิตสกอร์นะครับผลิตแอสซิสต์
ครับ
ในมุมของผมนะผมก็รู้สึกว่าเมาส์อะใช้พละกำลังไปเยอะมากกับการวิ่งไล่บอล
อืม ครับ
วิ่ง pressing แล้วในมุมของการเตะบอลเนี่ย ไม่รู้ว่าต่อคิดเห็นเหมือนกันไหมสมมตินักเตะคนนึงใช้พลังกับการวิ่งเยอะมาก
อืม
ไอแรงขาในการจะไปแอสซิสต์ยิงประตูอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหมว่ามันจะลดลงถ้าคุณใช้พลังในการวิ่งเยอะ
คือมันก็เกี่ยวอยู่แล้วแหละพี่แต่ว่าสุดท้ายคนเราถ้าจะ
อืม
ขึ้นมาโดดเด่นอ่ะมันต้องมีจุดเด่นของตัวเองไง
อืม อืม
คือถ้าคุณจะไล่บอลคุณก็ต้องไล่แบบสุดๆตัดบอลมาแล้วก็ป้อนให้เพื่อนเล่นอะไรเงี้ยหรือคุณจะเป็นตัวจ่ายบอลทะลุช่องแบบเดบรอยแบบบูโน่ไปเลยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม
เท่าที่ผมดูเมาส์ตอนนี้คือเขาก็ยังหาจุดเด่นของตัวเอง
ยังไม่ได้
ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้
นั่นแหละก็เลยมีเสียงวิจารณ์เข้ามานะครับฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ตรงนี้ครับ ผมยังคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะมีกองกลางเข้ามาเสริม
อืม
เพราะว่าเมาส์เจ็บไปแล้วนะครับไมนูเจ็บไปแล้วกลับมาตุลานะครับไหนถ้าดอนนี่ไปอีกทีมจะเหลือใครบ้างนะฮะเอาเฉพาะ
ครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้และสุดสัปดาห์หน้าที่เจออาร์เซนอลคาเซมิโร่เอริกเซนสองคนนี้อายุเริ่มเยอะแล้ว
อืมครับ
นะครับแล้วก็เหลือแค่แม็กโทมิเน่กับดอนนี่ฟันเดอร์เบกซึ่ง2คนนี้เนี่ยอนาคตในทีมก็ยังไม่แน่ไม่นอน
ครับ
ฉะนั้นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดมันค่อนข้างจะ บอบบางมากอ่ะ
อืม
มันต้องมีการเสริมทีม <laughs> นะครับ
ใช้คำแบบบอบบาง
บอบบางเพราะว่าตัวผู้เล่นมันเหลือใช้ได้น้อยนะฮะ
เออจำกัดมากเลย
เรื่องความฟิตก็มีคนตั้งคำถามนะครับเพราะว่า มันเหมือนนักเตะแมนยูไนเต็ดยังมีแรงไม่พอไหมในการวิ่งนะครับหรือแม้แต่ในช่วงครึ่งหลังที่แบบในเกมเจอสเปอร์นะคือจริงๆโดนประตูจากปาร์ปซาเนี่ยประมาณนาที
อืม
49 นะครับมีเวลาประมาณสัก 40 นาทีบวกกับทดเวลา
อืม
ที่จะหาประตูคืนแต่
ครับ
เหมือนแมนยูไนเต็ดก็ใช้คำว่าอะไรดีอะไม่ได้มีพลังในการ pressing เหมือนเดิมไม่ได้มีพลังในการวิ่งไล่บอลเท่าเดิมและ
อืม
ช่วงครึ่งหลังก็เห็นหลายๆครั้งว่าแมนยูไนเต็ดเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่ เหมือนกับพลังในการเล่นเป็นทีมมันหมดไปแล้วคุณจะเห็นว่าเซนเตอร์ออกบอลยาวสาดยาวขึ้นหน้า
อืม
พอบอลออกด้านข้างปุ๊บ cross อย่างเดียวคุณต่อ get ป่ะบอลที่มันแบบมีแต่โยนยาวอ่ะ
อืม อืม
กับ cross เข้าไปอ่ะวัดดวงอ่ะคือมันไม่มีมิติการเล่นแล้วไง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันสามารถจะบอกได้ไหมว่า เหมือนนักเตะแมนยูไนเต็ดก็ปล่อยจอยแล้วอ่ะ แล้วบางจังหวะคือช่วงท้ายเกมเนี่ยนะฮะเหมือนแบบ เหมือนเล่นเหมือนนำอ่ะ ตามอยู่นะ ตามอยู่ 1-0 ตามอยู่ 2-0 คือเคาะบอลนะในแดนเขานะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ต้องไปรับแล้วไงเขานำทั้ง2ลูกแต่ว่ายูไนเต็ดเล่นเหมือนแบบสกอร์นำอ่ะ
อืม
เหมือนมันไม่มี passion ที่จะพยายามเอาประตูคืนมา
อืม
ฉะนั้นผมว่าเทนฮากต้องพยายามเพิ่ม2เรื่องคือฟิตเนสนะครับกับเรื่องของสภาพจิตใจ
ครับ
หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยฟิตเนสอะไรเขา pre-season มาตั้ง8เกมแล้ว
อืม
แต่นักเตะตัวจริงเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างคาเซมิโร่ pre-season ที่เล่นตัวจริงลงแค่2เกมนะครับคือเกมเจอเรอัลมาดริดกับลองส์เพราะว่าพวกแก๊งตัวจริงเนี่ยเขามารวมทีมทีหลัง
อืม อืม อ่า
ส่วนใหญ่ที่ได้ pre-season ตลอดคือพวกดาวรุ่งกับตัวสำรอง
ครับครับ
นะครับฉะนั้นก็ต้องยกระดับความฟิตสภาพจิตใจด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับเรื่องที่ต้องพยายามแก้กันให้ได้ก็คือการเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย
อืม ครับ
อันนี้เราไม่ได้คุยกันแค่จังหวะการยิงประตูนะ จังหวะการแบบจ่ายบอลสุดท้ายนะครับการนาโชแอนโทนีอย่างเงี้ยคุณดูอยู่แล้วอะ
อืม ครับ
ได้บอลในพื้นที่สุดท้ายบางทีมุดๆเข้าไปติดเลี้ยงไม่ผ่านแบ็คจ่ายบอลผิดช่องเพื่อนวิ่งผิดช่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาคุณเสียบอลในแดนเขาเนี่ยในจังหวะที่คุณเติมผู้เล่นไปในแดนเขา
อืม อืม
7-8 คนเนี่ย เวลาเขาโต้มาเนี่ยข้างหลังโล่ง แล้วเป็นอย่างนี้หลายทีมากผมว่านี่คืออีกส่วนด้วยนะครับทำให้นักเตะแมนยูไนเต็ดหมดแรง
อืม อืม
หมดแรงกับการที่แบบอยู่ข้างบนกันหมด แล้วเวลาเขาโต้มาคุณตัดเขาข้างบนไม่ได้คุณต้องวิ่งห่อลงมาทั้งทีมเพื่อไปไล่เขาข้างล่าง
อืม เออ
นี่เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าผมไม่รู้ต่อเห็นด้วยไหมนะมันเลยหมดแรงไง
อืม
นั่นแหละแต่จุดเริ่มต้นสำคัญนะคือคุณมีโอกาสที่จะจบสกอร์
ครับ
คุณต้องทำให้ได้เพราะคุณเติมไป 7-8 คนน่ะต้องพยายามเอาให้ได้อย่างน้อยต้องเล่นให้จบเพลย์
อืม
จะยิงข้ามคานยิงออกยิงติดเซฟอะไรแต่ว่าอย่าเสียบอลคืนให้เขาโต้ได้
อ่า
ต้องจบสกอร์ให้คมขึ้นนะครับก็ต้องไปฝึกกันในสนามซ้อมนั่นแหละ
อืม
มีอะไรเสริมไหม
ก็มีหลายๆหลายๆจังหวะที่มันแล่นเข้ามาในหัวว่าแบบโหได้แน่อะไรเงี้ยบูโน่อะลูกที่แบบมงอะ
ใช่
มันต้องใส่สกอร์แล้วอะ
ใช่
แอนโทนีหลุดไปก็ยิงชนเสาอีกอะไรอีกก็แบบ
เออ
เนี่ยแหละผมว่าแมนยูเองก็ต้องเพิ่มทีเด็ดทีขาดในแนวรุกให้ได้อะแล้วก็เชื่อว่าถ้ามันทำได้มันก็จะค่อยๆสร้างความมั่นใจในทีมขึ้นมา
ในมุมของต่อ
ครับ
ต่อรู้สึกว่านะตอนนี้ที่ดูแมนยูไนเต็ดมีอะไรต้องปรับเพิ่มไหมจากที่พี่ นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ย
ผมว่ามันหลายอย่างเลยพี่ มันดูแล้วมันยังไม่ enjoy กับการเล่นเลยอ่ะผมก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะผมคิดว่าจริงๆเทนฮากเข้ามานี่ก็ปีที่2 แล้วถูกไหมมันควรจะต้องเริ่มเห็นพัฒนาการอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายพอวนกลับมาเรื่องซื้อตัวผมก็ยังติดใจอยู่ดีอ่ะ
ปีที่ 2แล้ว ดีขึ้น ว่า
ผมรู้สึกว่าถ้าเราทุ่มใครอ่ะทุ่มได้นะแต่ทุ่มมาแล้วมันต้องเล่นได้เลยดิ
อ่า
เมสันเมาส์อย่างเงี้ยเข้ามามันต้องเห็นเลยว่าเนี่ยเอามาเพื่อแบบมาเล่นแบบนี้แต่พอเอามาปุ๊บมันยังติดติดขัดขัดแล้วอ้าวเดี๋ยวจะไปเอากองกลางเพิ่มอีกแล้วมันก็เลยคาใจว่าอ้าว อีกแล้วเหรอวะ คือสุดท้ายเราต้องการคือทุ่มแล้วมาเพื่อเล่นได้ให้ทีมมันดีขึ้นแต่ว่า
ไม่อย่างแฟนแมนยูไนเต็ดบางคนก็บอกว่า <coughs> ถ้าเอาเมาส์เนี่ยเอาแมดดิสันดีกว่าซึ่งแมดดิสันไปอยู่สเปอร์แล้วแต่ว่าตอนที่ยังไม่ย้ายอ่ะทำไมคุณไม่ไปซื้อมา
อ่า อืม
ถ้าเป็นเรื่องของแมดดิสันเนี่ยก็อาจจะเป็นคำตอบที่ว่า คือแมดดิสันเนี่ยเขาเป็น playmaker ใช่ไหมครับแล้ว playmaker ของแมนยูไนเต็ดอ่ะมันก็มีบรูโน่อยู่แล้ว
ก็คือบรูโน่ก็จะมาทับตำแหน่งกัน
มันก็จะมาทับตำแหน่งกัน
ครับ
นะครับหรือแม้แต่บางท่านบอกว่าเฮ้ยเจมส์วอร์ดพราวส์ก่อนที่จะย้ายไปเวสต์แฮมอ่ะทำไมแมนยูไนเต็ดไม่ยื่น
อืม อืม
ก็อาจจะติดเรื่องรูปร่างไหมคือเจมส์วอร์ดพราวส์อ่ะโอเคนะครับเขาอาจจะออกบอลดียิงฟรีคิกลูกนิ่งเตะมุมเขาทำได้แต่ว่าเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ที่รูปร่างบึกบึนอ่ะ ใช่ไหมอาจจะเป็นตรงนี้ด้วยหรือเปล่าที่เทนฮากไม่เลือกอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรหรือว่าปัจจัยอะไรที่เทนฮากมองตัวผู้เล่นที่อยากจะดึงเข้ามาแต่ว่า
อืม อืม
ก็เนี่ยแหละก็อยากเห็นว่าเอาเข้ามาแล้วก็เล่นได้ก็ อาจจะต้องใช้เวลาถ้ามองในมุมว่าเอาใจช่วยนะเดี๋ยวรอดูว่าเผื่ออีกสักเกม2เกมไหมหรือมันอะไรอะไรจะค่อยดีแต่ดันเจ็บไปอีก
อืม ใช่ เออใช่แล้วก็คืออย่างที่ต่อพูดนะครับ ฤดูกาลแรกเนี่ยผมว่าแฟนๆเข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงการสร้างทีม
ครับ
กับโค้ชใหม่ทุกคน นะครับแต่ทีนี้เนี่ยฤดูกาลที่2เนี่ยโอเคเราอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยมันติด financial fair play
อืม
นะครับมันเสริมได้ไม่มากเท่าที่ควร จริงๆเนี่ยไอ้ปัญหา fair play เนี่ยมันเกิดขึ้นจากมันไม่ใช่แค่เกลเซอร์ไม่ทุ่มให้นะฮะอันนี้คือต้องทำความเข้าใจ มันเกิดมาจากการที่ว่า แมนยูไนเต็ดขายนักเตะออกยากมาตั้งแต่ยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดก่อนหน้านี้
อืม
ทำไมถึงขายออกยากเพราะว่านักเตะที่ขายออกหรือนักเตะที่แมนยูไนเต็ดจะไม่เอาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ดาวรุ่งที่ใช้คำว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้
อืม
มันก็คือนักเตะแฟนบ่นกันให้ขายนี่แหละ
อืม
แล้วทีนี้นักเตะที่แบบทำไมไม่ขายขายทิ้งไปเลย demand มันต่ำอ่ะที่ทีมอื่นเขาจะมาซื้อแล้วก็ให้ค่าตัวแพงอ่ะเพราะขนาดแฟนคุณยัง <laughs> ยังไม่อยากได้เลยอ่ะใช่ไหมแล้วค่าเหนื่อยที่จ่ายไปกับนักเตะเหล่านี้มันก็สูงด้วย
อืม
มันก็เลยทำให้แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยากไปหมดกับการขายออกแล้วมันดินพอกหางหมูมาหลายปี
ครับ ใช่ใช่
ถ้าไม่มีกฎ Financial Fair Play นะผมว่าอาจจะซื้อตัวได้คล่องกว่านี้เยอะเผลอๆแฮร์รี่เคนอ่ะอาจจะไม่ได้ไปบาเยิร์นมิวนิกก็ได้
อืม อืม
แต่ทีนี้พอมีกฎตรงเนี้ยเราต้องซื้อเท่าที่เราหาได้ประเด็นคือหาได้น้อย
ครับผม อืมอืม
นะครับมันก็เลยใช้คำว่าแล้วมันคิดสะสมกันเป็นปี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 ไง
อืมอืม
ถ้าสมมติในรอบ3ปีอย่างเงี้ยเราขายนักเตะได้น้อย
ครับ
นะครับ แล้วมันมีตัวเลขลบเยอะอย่างเงี้ยคุณก็จะโดนปรับคุณก็จะโดนลงโทษ
อืม อ่า ครับ
นะครับอันนี้คือปัญหาของเรื่องการเงินซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย แล้วกลับมาที่ตัวของเทนฮากเอง
ครับผม
เทนฮากเขาก็จะต้องรับเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลนะ
อืม
ถ้าสมมุติว่า ผลงานมันแย่นะครับ ผมเข้าใจในมุมที่ว่ามันคือปีที่2นะเขายังสร้างทีมอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าก็อาจจะมีแฟนบอลที่เริ่มตั้งคำถามมากขึ้นละ
ครับ
ว่าเฮ้ย ทีมก็เป็นทีมของคุณแล้วนะ นักเตะหลายคนตั้งแต่ซีซั่นแรกก็ย้ายเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อาจจะยังไม่ถึงกับ เทนฮากเอาหรือว่าไล่แต่อาจจะมีแฟนๆเนี่ย
ครับ คำถาม
ตั้งคำถามหรือว่าวิจารณ์มากขึ้นในซีซั่นนี้ถ้าผลงานยังไม่ดีอยู่
ครับ อืม
แต่ว่าเราก็คาดหวังนะครับให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ให้ได้ครับในวันเสาร์นี้เพราะถ้าชนะนะครับเรามีของรางวัล
ครับผม อ่า
มาแจก
ของรางวัลสุดพิเศษเลยนะครับจาก AriFootball ก็คือเสื้อยืดสีขาวตัวนี้นะฮะ เงื่อนไขคือ
ครับ
ให้กดแชร์โพสต์วิดีโอ
คลิปนี้
United for All ใน Facebook นะฮะ
United for All ใน Facebook นะครับ
ใครดูใน YouTube อยู่ก็เข้าไปที่เพจดูบอลกับแนทได้เลย
เข้าไปร่วมกิจกรรมใน Facebook ของดูบอลกับแนทได้
ครับแล้วก็
แชร์คลิปนี้
ใช่
ตั้งเป็นสาธารณะ
สาธารณะครับผม
แล้วก็แฮชแท็กว่า
United for All ชื่อของรายการนี้เลยนะฮะ
โอเค ครับผม
ก็เดี๋ยวพี่นัทจะประกาศผู้โชคดีใช่ไหม
คือถ้าชนะ Forest นะครับถ้าชนะ Forest นะครับก็จะมีการใช้คำว่าคัดสรรผู้โชคดี
ครับผม
นะครับก็จะเป็นการสุ่มนะ
ครับ
ครับก็ลุ้นกันนะครับแต่อันดับแรก <laughs> เอาให้ชนะ Forest ก่อน
<laughs> เฮ้ยในบ้านนะโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ
ก็ต้องทำให้ได้นะครับฟุตบอลมันลูกกลมๆแต่เบื้องต้นมันก็ต้องชนะให้ได้แหละนะครับเราต้องมั่นใจนะฮะแต่อย่าลืมกติกานะครับชมคลิปนี้จบแชร์ไปที่หน้า
ครับผม ครับผม
Facebook ของท่านในวอลท่านตั้งเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็แฮชแท็กว่า
Facebook ของตัวเอง
United for All นะครับ
United for ครับผม
อ่ะ10 EP กับ United for All ครับก็
ครับผม
ได้พูดถึงหลากหลายเรื่องราวนะครับได้เจอกับต่อประมาณ2เดือนครึ่ง
ครับผม ตั้งแต่ซีซั่นปิดยันเปิด
ยันเปิด
จากลุ้นจนไม่เซ็งเซ็ง
<laughs> ตั้งแต่ ยังใช้คำว่าอะไรดีอะตัวใหม่ ยังไม่เข้าเลยมั้ง EP แรกอะ
เออ ตัวใหม่ไม่เข้าเสื้อยังไม่เปิด
จนสุดท้ายตลาดกำลังจะปิดแล้วนะครับก็ขอบคุณอาริฟุตบอลสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับที่ทำให้ดูกับแนทเองได้ร่วม
<laughs> ครับผม
ผลิตเนื้อหากับอารินะครับเป็นเวลา10เทปก็ขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องต่อด้วย
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
นะครับที่เข้ามาสร้างสีสันนะครับให้กับรายการตลอดทั้ง10เทป
ครับผม ครับ
ติดตามต่อได้ ตามปกติเลยที่ช่อง อารีฟุตบอล
ของ AriFootball เลยครับทุกๆช่องทาง
นะครับ มีคอนเทนต์อะไรบ้างของที่อารี
ก็ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นรีวิวรองเท้าอะไรเข้าใหม่มาเปลี่ยนโฉมใหม่ ผมก็จะมารีวิวให้ได้ดูกันก็จะมีใน YouTube
ครับ
เป็นหลักนะครับ AriFootball ส่วนคอนเทนต์หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอคอยครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอะไรกันเรื่อยๆ
รอกันอีกทีนึง ฝากติดตามน้องชายผมด้วย
ขอบคุณมากครับพี่แนทครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ผมย้ำอีกทีนึง
ครับ
สวยๆทั้งนั้นนะครับก่อนจะจากลากันไปเนี่ยฮะเสื้อขาวนี่ก็สวย
ใช่ครับ ครับผมใช่
เสื้อดำข้างหลังนี่จะเป็นแบบดีไซน์ของโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ
เออ
ใช่ไหม
เห็นไหมนี่ สุดยอด
นะฮะหมวกด้วยหมวกด้วยหมวก
หมวกด้วยนะครับ
หมวกด้วยหมวกนะฮะแล้วก็ฟากนี้นะครับอันนี้คือเสื้อ เหย้าเสื้อ home
อืม
away นี่ผมใส่อยู่แล้วนะครับแล้วก็
ครับผม
third ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาสุด
เหมือนจะเป็นเสื้อเหมือน original ย้อนยุคอะไรสักนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไหมไอคอน
ไอคอน เอาใหม่ 5 4 3 2ได้ไหมตัดได้ไหม
นะครับ ก็
<laughs> อ่ะ เสื้อสุดท้าย
โอเค เสื้อตัวสุดท้ายครับ
เป็นเสื้อไอคอนนะฮะ จริงๆมีหลากหลายทีมของ Adidas เขาสนับสนุน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของทาง Manchester United
ครับผม
มาในสีดำนี้นะฮะ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับหลากหลายสินค้าที่ อารีฟุตบอล
อาริฟบอล
นำมาฝากกันแล้วก็ย้ำกิจกรรมตรงนี้นะครับดูคลิปนี้จบแชร์คลิปนี้นะครับในเฟซของท่านตั้งเป็นสาธารณะแล้วก็
ครับผม ครับผม
#UnitedForAll ถ้าสมมติว่า United ชนะ Forest ได้ก็รับรางวัลนะครับจาก อารีฟุตบอลนะครับเราจะมีการสุ่มจำนวน1รางวัลด้วยกัน
ครับผม
นะครับโอเคประมาณนี้แล้วถ้ามีโอกาสนะครับมีกิจกรรมดีๆเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับคุณต่อนนองแล้วก็ขอบคุณ อารีฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการใช้คำว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับในการมาร่วมกิจกรรมกันตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็น้องต่อกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ